เทศกาลกฐินเป็นประเพณีสำคัญของพุทธศาสนาในประเทศไทย จัดขึ้นภายในหนึ่งเดือนหลังออกพรรษา ชาวพุทธจะรวมตัวกันที่วัดเพื่อถวายผ้าจีวรใหม่และสิ่งของจำเป็นแก่พระภิกษุ กฐินถือเป็นการทำบุญที่มีกำหนดเวลาและเชื่อว่ามีอานิสงส์มาก นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสที่ชุมชนและครอบครัวจะร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยเสริมสร้างสายใยและความสัมพันธ์ในสังคมให้แน่นแฟ้นขึ้น
ต่อไปมาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ เทศกาลกฐิน กฐินมัตสึริ ออกพรรษา ชุสึอังโกะ ผ้าจีวร โซอิ พระภิกษุ โซเรียว การถวาย การอุทิศ โฮโน การทำบุญ ทำทาน ฟุเซ บุญกุศล อานิสงส์ คุโดคุ ความสามัคคีของชุมชน จิอิคิโนคิซุนะ